สื่อออสซี่ตีข่าวโฉมถัดไปของปิกอัพ Ford Ranger อาจเปิดตัวล่าช้ากว่าแผนเดิมที่วางเอาไว้ เนื่องจากต้องอิงพื้นฐานจากรุ่นพี่ Ford F-150 นั่นเอง ล่าสุดมีรายงานว่าการเปิดตัวของกระบะขนาดใหญ่ F-150 โฉมถัดไปจะถูกเลื่อนออกไปจากเดิมนะครับ หลัง Ford ได้แจ้งต่อซัพพลายเออร์ในสหรัฐอเมริกาแล้ว สิ่งนี้กระทบต่อ All New Ford Ranger เนื่องจากมีข้อมูลว่ากระบะโมเดลใหม่ทั้งสองรุ่น จะใช้แพลตฟอร์มสถาปัตยกรรมแบบ modular ร่วมกันนั่นเอง ตามรายงานของ Automotive News เผยว่าบริษัทยานยนต์ Ford ได้แจ้งต่อซัพพลายเออร์ว่า อายุในตลาดของ Ford F-150 โฉมปัจจุบัน จะถูกขยายออกไปจนถึงปี 2028 หลังแผนเดิมมีกำหนดการเปิดตัวในปี 2027 นั่นหมายความว่า F-150 เจนปัจจุบันจะมีอายุในตลาดประมาณ 7 ปี แทนที่จะเป็น 5-6 ปีเหมือนรุ่นก่อนหน้า โดยก่อนหน้านี้ บริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ เคยเสนอแนวคิดแพลตฟอร์ม modular แบบเดียวสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ขนาดเบาทั่วโลก และจากประกาศเมื่อปี 2018 Ford ตั้งเป้านำเสนอสถาปัตยกรรม 5 แพลตฟอร์มสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ทั้งหมด แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นกลุ่มกระบะ ทำให้รุ่นต่อไปของ Ford Ranger และ F-150 จะใช้สถาปัตยกรรมเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็บางส่วนของแพลตฟอร์มเดียวกัน ซึ่งจะช่วยให้ Ford สามารถนำรถทั้งสองรุ่นเข้าสู่ตลาดได้เร็วขึ้น และมีต้นทุนที่ต่ำลง หากมองคู่แข่งในตลาดอย่างโตโยต้าพบว่าพี่ใหญ่ทันดราและกระบะมิดไซส์ทาโคม่าใช้พื้นฐาน TNGA-F ร่วมกันอีกด้วย แต่หลังจากข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดตัวที่ล่าช้าของ F-150 หากอิงตามรายงานดังกล่าว Ford Ranger โฉมใหม่จะเลื่อนเปิดตัวเช่นกัน จากเดิมจะมีการเผยโฉมในปี 2029 หรือปี 2030 และจะแนะนำในตลาดอเมริกาในปี 2031 ซึ่งกำหนดการใหม่จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม ทางด้าน SUV อย่าง Ford Everest ที่ใช้พื้นฐานจาก Pickup Ranger นั้น มีแนวโน้มขยายการเผยโฉมใหม่เช่นกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราคงต้องตามข่าวกันต่อไปนะครับ ว่าความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวจะเป็นอย่างไร กว่าโฉมใหม่จะมาอีกหลายปีอยู่นะครับ ซึ่งในระหว่างนี้ Ford เตรียมแนะนำเวอร์ชั่นใช้งานหนักอย่าง Super Duty ที่ล่าสุดมีการเผยทีเซอร์ออกมาแล้ว และยังมีการขยับตัวโฉม Mini Change ในอนาคตอีกด้วย สำหรับ Ford ในออสเตรเลีย โมเดล Ranger และ Everest คิดเป็น 90% ของยอดขายทั้งหมดในปี 2024 ที่ผ่านมา โดย Ranger เพียงรุ่นเดียว คิดเป็น 2 ใน 3 ของยอดขายทั้งหมดแล้วนะครับ หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับโมเดลนี้อย่างไร ทางเราจะนำมาอัปเดตทันทีครับ